ในวันนี้เรามา DIY ไปที่เก็บกระป๋องสเปรย์แบบนี้กันดีกว่าครับ โดยเริ่มจากใช้เหล็กแผ่นขนาดหน้ากว้าง 1 นิ้ว 2 หุน ตัดความยาวอยู่ที่ 55 เซนติเมตร 1 ชิ้นครับ และสำหรับวัสดุในชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็นเหล็กฉากขนาดหน้ากว้าง 1 นิ้วครึ่งตัดความยาวอยู่ที่ 12 เซนติเมตรนะครับ ใช้ด้วยกันทั้งหมด 6 ชิ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะนำเจ้าเหล็กฉากเหล่านี้นะครับมาเชื่อมติดเอาไว้กับเหล็กแผ่น โดยให้สันของเหล็กฉากเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางของเหล็กแผ่นครับ แล้วก็เว้นระยะห่างเท่าๆกันนะครับทั้งหมด 6 ชิ้น ก็จะเต็มเหล็กแผ่นแบบนี้เลยครับ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมา mark จุดเพื่อเจาะรูเอาไว้ใช้ในการยึดน็อตด้วยกันทั้งหมด 3 จุดครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเก็บงานแล้วก็ทำสีชิ้นงาน เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราสามารถไปติดตั้งกับบอร์ดแขวนเครื่องมือนะครับหรือว่าจะเป็นผนังก็ได้ครับ โดยการยึดน็อตทั้ง 3 จุดที่เราเจาะรูเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ และเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้ในการเก็บกระป๋องสีขวดไวน์หรือว่าจะเป็นแก้วน้ำก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้เก็บอะไรนะครับ ก็ทำเหล็กฉากเนี่ยให้มีความยาวเหมาะกับสิ่งของที่เราต้องการจะเก็บ และในส่วนของชั้นหรือว่าจำนวนของกระป๋องสีที่เราต้องการจะเก็บเนี่ยสามารถเพิ่มได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ แต่ของผมเลือกแค่ 6 กระป๋องเพราะว่าได้ความยาวพอดีกับขาโต๊ะที่ผมทำงานเลยครับ จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะเอามาติดไว้ที่ขาโต๊ะด้านข้างแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะที่ผมทำงานอยู่แล้วนะครับ พอเอามาติดเอาไว้ด้านข้างแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยประหยัดพื้นที่นะครับ ตัวกระป๋องสีจะเรียงขึ้นด้านบน เราสามารถเลือกสีหยิบใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็ตัวกระป๋องสีเนี่ยจะอยู่แนวเดียวกับขาโต๊ะเลยนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยกระป๋องสีก็จะไม่มาเกะกะครับ แล้วก็โต๊ะตัวนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ขา ผมก็เลยว่าจะทำแบบนี้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เราจะได้เก็บกระป๋องสีได้มากขึ้น และนี่ก็จะเป็นไอเดียง่ายๆอีกหนึ่งไอเดียนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ